ถ้ารักกันจริงไม่ต้องเกรงใจไม่ใช่อื่นไกลเราคนกันเองจะทำอะไร ก็ไม่ต้องเกรงคิดว่ากันเองเชิญตามสบาย อยากกอดกับพี่ก็ได้ เต็มใจให้กอดเสมอ อยากเจอก็ให้รีบมาเจอ แล้วแต่เธอได้ทุกเวลา ตีสองตีสามตีสี่จะมาหาพี่พี่ก็ไม่มีปัญหา ค้างที่นี่พี่ก็ไม่ว่าจะค้างที่นี่พี่ก็ไม่ว่าจะใช้พี่ซักผ้าแล้วพี่ก็เต็มใจ ถ้ารักกันจริงไม่ต้อง
สวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งในเครือ SCB รุ่งเรืองนะครับภายใต้การบริหารงานของคุณนครบำรุงไทยครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับช่วงสายๆนะครับก็จะเห็นหน้าผมเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบเสนอหน้า <laughs> คิดถึงทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กราบเรียนนะครับมานำเสนอเป็นคลาดนะครับคลาดตัวนี้นะครับเป็นคลาดตัวที่สำหรับเอาไว้ปรับ ภูมิทัศน์ของพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นแปลงนานะครับอาจจะมีการลงไถบุกนะครับไถแปรเรียบร้อยนะครับแล้วก็เราต้องการปรับพื้นนาให้มีความเสมอรวมทั้งตีดินก้อนนะครับให้ป่นละเอียดนะครับตัวนี้ช่วยได้เลยนะครับผมเป็นคลาดลากนะครับผมมีความยาวสองเมตรนะครับแล้วก็มีซี่ฟันถึงสามสิบห้าซี่นะครับซี่ฟันซี่ฟันมีความยาวเจ็ดนิ้วนะครับผมระยะช่องห่างซี่ฟันก็คือสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วไปเรื่อยๆนะครับผมเราคำนวณมาแล้วนะครับว่ามันใช้ผลได้ดีกับการตีดินในการปรับภูมิทัศน์ของพื้นดินนะครับใช้กับพื้นที่ที่กำพืชสวนก็ได้นะครับผมจะเป็นพืชสวนผักต่างๆนะครับเพราะว่าอย่างรุ่นนี้นะครับเราทำสวนผักเนี่ย เพื่อเป็นสินค้าส่งออกที่ทำรายได้ให้กับประเทศไม่น้อยนะครับไม่แพ้ผลไม้ไม่แพ้ส่งออกข้าวเลยนะครับผมแผ่นดินไทยแผ่นดินทองดินดำน้ำดีนะครับทำอะไรก็โดดเด่นไปหมดนะครับผมยังไงก็กราบเรียนนะครับพี่น้องชาวเกษตรกรท่านใดไม่ว่าจะเป็นชาวนาหรือชาวสวนนะครับ ตัวนี้นะครับทำประโยชน์ให้ท่านได้มากมายนะครับเราดัดแปลงต่างๆในเกี่ยวกับพื้นดินนะครับให้เกิดความเหมาะสมในการเริ่มต้นการเพาะปลูกกับพืชพันธุ์ทุกชนิดนะครับผม วันนี้ผมเก่งเกษตรซิ่งนะครับก็ขอกราบอนุญาตอาราเพียงเท่านี้ขอความเมตตาจากท่านนะครับติดตามทาง YouTube โปรดกดไลค์นะครับกด ส่งแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ประโยชน์ต่างๆให้กับท่านอีกต่อไปนะครับวันนี้ผมเก่งเกษตรซิ่งและเครือ SCB รุ่งเรืองกราบขอบพระคุณเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ